เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เมืองเนเธอร์แลนด์กลางคืนเป็นเงียบเหงาอย่างนี้เลยเหรอ นี่มันรถใส่ ใส่ในแล้วนะ กี่โมงแล้วอ่ะ เที่ยงคืนครึ่งเหรอ โอ้ ถนนสายไหนวะเนี่ย โคตร เอ้า พี่แลกดอเด้ เอ้า ถนนอะไรอ่ะ นี่แหละถนนนี้แหละเคยมาจด โนตาลีที่นี่อ่ะ จะบอกให้ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ อย่านะ ความทรงจำฉันยังดีอยู่ <laughs> ทนายความมาที่นี่อ่ะ เห็นไหม สำนักงานทนายความมาจดโนตาลีอ่ะแปดร้อยยูโร เฮ้ อย่านะ จำได้ ฮะ ความที่ เฮ้ยฝรั่งมันอยากจะผูกมัดเราไง มันก็บอกว่าเธอต้องอยู่กับฉันนะฉันยกบ้านยกที่ดิน ยกรถยกหนี้สินให้เธอ <laughs> ฉันยกให้เธอหมดเลยนะ โนตาลีดอะ ทนายความ จดจดนะทนายความแปดร้อยยูโร แม่ ก็ได้ความรู้ไง ว่าได้จด <laughs> อ่ะอ่ะฉันจะเอาทำไมฉันก็บอก เขาก็บอกว่า เธอต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะทำไม่ได้ ฉันไม่เคยอยู่ใต้อายัดใคร ฉันต้องเป็นตัวของตัวเอง ฉันก็เลยไม่เอา ฉันก็เลยถือกระเป๋าดำออกมาเลย ถุงดำถุงดำอ่ะย้ายบ้าน ไม่อยากเป็นโรคจิต ยกตัวเองออกมาเลย สมบัติไม่เอา ไม่อยากได้ ฉันเลยเป็นโสด เป็นโสดสิดี แค่จด โนตาลิสอะธนาความพินัยกรรมอะแปดร้อยยูโร ถนนเส้นนี้เลยเนี่ย ตึก นี่แหละ จดไม่ถึงสามสิบนาทีเสียแปดร้อยยูโร ฮะ อะไรนะ ก็จะผูกมัดเราไง ว่า มันเห็นว่าเราอยากได้ ต่างเมืองสมบัติเยอะมันเห็นว่าเออ แต่มันไม่ใช่ไง สมบัติก็ไม่อยากเอา อยู่กับคนโรคจิต ไปตายเอาดาบหน้า ไม่ต้องจบปริญญาโทไม่ต้องจบปริญญาเอกไม่ต้องจบปริญญาตรี ฮะ
นางโรคจิตยังไง
บ้านหลังนี้อย่างสวยเลย โอ้ยมันถึงสถานทูตไทยแล้วนะเนี่ย ลานฟานเมเดฟอร์ด
พี่บอกว่านางโรคจิตนางโรคจิตยังไง
เอ้นั้นน่ะเหรอ ไอ้คนนั้นน่ะเหรอ
นางชอบออกประตูหลังเหรอ
ไม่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 เคย โรคจิตหมายความว่า เขาคิดว่าเขาจะกำหนดชีวิต ของเราให้อยู่ใต้อานัตเขาไง เขายกสมบัติให้เราแล้วเขาจะ คิดว่าเราต้องยอมเขาทุกอย่างไงเข้าใจป่ะ มาแต่มันตรงกันข้ามบ้านเรา พอยกสมบัติให้ทุกสิ่งแล้ว พี่กลับไม่อยู่กับเขา พี่ก็ ออกตัวเองหนีจากเขาเร็วขึ้นไง นั่นแหละพี่เลยว่ามันโรคจิต มันคิดว่าเงินน่ะซื้อพี่ได้ไง แต่พี่ไม่เอาเงินของมันน่ะ
ไม่พี่ออกมาจากทำไมล่ะ
ก็พี่ไม่อยู่ใต้อายัดมันไง มันห้ามพี่ <laughs> ไป โน่นไปนี่
ถ้าแม่ไปไหน
ห้ามไปหาเพื่อน ห้ามให้เพื่อนมาหา เฮ้ยมาพี่ถือกระเป๋าให้มาเร็วเร็ว
ตอนนั้นพี่ในห้องเดียวกับไอ้
แค่ให้ผัวมารับเหรอ
บ้าเหรอเดินกลับมาเองสิ
โอ้โหโทรเรียกให้ผัวมารับ งี่เง่าสิ้นดี
ใคร
<laughs> ไม่ได้ถึงวารุณีอยู่แล้วนะเนี่ยรู้ป่ะ เดินเร็วๆรถชนข้างหลัง
ตกลงไปดูแลใครวะเนี่ย
มันฟังพี่ที่ไหนล่ะมันอวดเก่ง
เหมือนกันเลย
ฮะ
เหมือนกันเลยเจ้า
มันน่ะส่งข้อความหาใครไม่รู้
อะไรนะก็มีกิ๊ก
เห็นไหมน่ะสวยงามอลามชา เศรษฐี ก็บ้านแถวนี้ไง รถก็ไม่วิ่ง ป้ายรถบัสรถบัสนะ แต่ไม่มีรถบัสวิ่งนะ ดูจะไปไหนแล้วน่ะ เดิน อยากเดินยังไม่แวะอีก แต่พี่ปวดเยี่ยวนะ มามามา ตรงนี้ไปสถานทูตเก่าไง เดี๋ยวขวาไปเนี่ยบ้านไอ้ยศ <laughs> รู้หมดแหละแถวเนี้ย ถนนลานฟันเมียเดฟอร์ดตรงเนี้ยรู้เปล่า
โดนฟันไปกี่ครั้ง
ฮะ
โดนฟันไปแล้วกี่ครั้ง
โอ้ยเรื่องอะไรจะให้ใครฟันเราต้องฟันเขาก่อนที่เขาจะฟันเรา ความ ความฝันมีแค่ความฝัน
จะฟันไม่ฟัน
เดินมา เดินมาทางนี้ เฮ้ยเด็กนะมันดื้อดื้อนะเด็กอะ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ไม่ต้องไปกดยูไม่ต้องไปกดตมๆเลยมาพี่พามา โอ้
โอเค จบ
ถ้าไปทางนี้ร้านพี่แมวแหละตรงนี้ร้านพี่แมว
เออรู้แล้ว จบ
<laughs> จะไปทางนี้หรือจะไปทางนี้ทางนี้จะเปลี่ยวหน่อยถ้าทางนี้จะไม่เปลี่ยว
เออ
จะไปทางไหน
นี้
จะไปทางเปลี่ยวหรือไม่เปลี่ยวชอบเปลี่ยวหรือไม่เปลี่ยว ฮะ
เออ
พี่ถามว่าจะเอาเปลี่ยวหรือไม่เปลี่ยว
เออดูแล้ว
อย่าอย่าเยอะ
ใครใครที่สอนเอ้ย
ทางนี้ก็ใกล้กว่านะเนี่ยทางนี้ใกล้กว่าจะไปค่ะ แต่ทางนี้ออกถึงบ้านเลยนะตรงเนี้ย <laughs> ไอ้ตุ๊กกันไว้พี่ไม่รู้ทางเว้ย <laughs>
ที่สุดตอนนั้นที่สอง
ทำไมอ่ะ มีทำไมอ่ะ
ฝนขี้ข้างข้างรถบัสวิ่งไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ไม่กลัว เสียงดังอะสิ
ก็กดเสียงให้เบาๆลงสิ ความสวยของ
นางที่กี่มาเอ้ยนางที่กี่มา
อะไรนะ
นางที่กี่มาเอ้ยนางที่กี่มาเอ้ย
เอาเขาเสียสละรถให้เธอไปใช้ไง เขาก็เดินกลับบ้านน่ะ
เอารถกลับที่อันตรายจะตาย
ฮะ
เอารถกลับอันตราย
กลับรถกลับมาก็กลัวมันชนไงกลัวมันล้มไง วิถึงมาให้มันขับไง
เจ้าเห็นค่อยบอก
เห็นเห็นเห็น หัวโล้นๆมีเจ้าผู้เดียว
อาตมาไม่อยู่ อาตมาจริงนะ
หัวโล้นๆมีเจ้าผู้เดียว <laughs> อันไปดูแทมันไปดูบูธเฮาเตอร์นะว่าเป็นทางไหนทางไหน ตรงเนี้ยมันจะไปถึงถึงนู้นเลยนะโรงแรมเฮลตันเลยนะ ถึงว่ารู้นี้ยังอ่ะยังไม่ถึง ตรงข้ามเนี่ย วันนี้วันจันทร์เขาก็ปิด เมื่อก่อนก็มาบ่อยเนี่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 ย มาถึงวารุณีแล้วโย
เออรุ่นนี้ก็เดินตรงนะไปเขียวไฟแดงก็เดินตรงไปแล้วไม่ต้อง
ก็นั่นแหละรู้อยู่ ไปถึงตรงไปก็ถึงอันเฮลตันแล้วถึงบ้านมันละ
ไปเลี้ยวตรงไหน
อยากจะเดินก็ให้เดินสมใจละจะได้หลับง่ายๆหน่อย <laughs> ก้าวซ้ายสามก้าวขวาสาม บอกว่าจะถือกระเป๋าให้แล้วเขาฉุดกระเป๋า <laughs> เจ้าไปใส่แล้วเนี่ย มานา อีกไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอก ก็ถึงแล้ว เบลตะขุดยี่สิบยูโรหมดแล้วนะ เบลตะขุดสิบยูโรหมดแล้วนะ เมื่อวานอยู่เยอรมันหนาวมากเลย วันนี้อยู่ฮอลแลนด์ร้อนมากเลย โลกหนอทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ไฟเขียว ผ่านตลอด เดินสามกิโลถึงบ้านอ่ะ คิดดิ ร้านดอกไม้สวยจัง นอนยังอ่ะ ฮะ ยัง อีกป้ายไฟแดงหนึ่ง นี่รู้สึกจะเป็นสถานทูตที่ไหนไม่รู้เนี่ย
Ja, ja, tuurlijk. Tuurlijk, snap ik.
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไม่ไกลเกินฝันแต่ปวดฉี่มากเลย นอนหลับยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
เซนทรึม ศูนย์จุดสี่ อีกสี่ร้อยเมตร ถึงเซนทรึม ถึงไหนมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ทำไมจ้า
เข้าเตียงยังอ่ะ
อยู่บนที่ตั้งนานจ้า
ฮะ
อยู่บนที่ตั้งนานแล้ว
อะไรนะ
อยู่ว่า
อะไรนะ นี่เฮลตันอยู่แล้วเนี่ยเฮลตันเฮลตัน ข้าวซ้ายสามก้าวซ้ายขวาสามแล้วมันเลี้ยว เห็นนะ ซ้ายสาม ขวาสาม ห่างกันสิบเมตร ไม่อยากให้มันไม่อยากอยู่ใกล้มัน ลูกสาวอยู่อ่ะ เอ้ยระวังรถนะ หลับยัง หลับแล้วเหรอ หลับแล้วปิดสิ ฮัลโหล นี่ มีหลับแล้วยังพูดอีก ไหวป่ะน่ะ กินไวน์แค่สามขวดนี่นะ มาถือกระเป๋าให้มาเร็ว อีกห้านาทีก็ถึงแล้ว เดินหลับป่ะน่ะ ถึงเฮลต้นแล้ว ถึงบ้านแล้ว มาพี่ถือกระเป๋าให้วางเลย เห็นว่าเฮลต้นน่ะเห็นบ่ บ่ได้เว้าเล่นได้นี่ ใครสิเว้าเล่น บ่มีดอก ไปเอาโทรศัพท์ไหม ฮะ เอาไม่เอา เอาก็ต้องเดินให้ตรงทาง รถสวนมาแล้วจะยุ่ง นี่ถนนพระราชา เห็นไหม นี่โรงแรมฮิลตัน โรงแรมฮิลตัน five star ฮะ เออ ไม่ได้ว่าเรียนได้ไม่ได้หลอกเลยนี่ เซเว่นอีเลฟเว่นก็ปิดแล้วเนี่ย Coffee นี่ เห็นไหม โมลิสตา ฟิชเนส นี่ นี่โรงแรมฮิลตัน ถนนบ้านข่อยดินี่ ถนนพระราชา จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ได้ยัง สามกิโลสามสิบนาที โอ้ เดินสามกิโลสามสิบนาที ตึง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  ตึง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  แตงตะลังแตงแตง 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 เฮ้ย อย่าหลับเด้อ